สวัสดีครับ สวัสดีมาพอกันครับ ช่องแซ่บเซย Channel พี่น้องมาพอกันอีกแล้วเนาะ ค่ำคืนนี้ มาพอกันคือเก่าครับ แล้วมื้อนี้ก็ได้เมนูไอ้ ย้อน ย้อนไว้ในจักหน่อยใส่กรอกฮอทดอกอันละบาทและสมัยเรียนครับเนาะ เคยกินบ่ครับผู้ใดเคยกินเม่นใต้คลิปได้เด้อครับ ว่าไงคะ ก็ถ่ายคลิปก่อนค่ะ
ว่าเดือด
อะไรคะ
จมูก
เอาแตงกันไป
อะไร
ไป มาครับพี่น้องสาวมาขอแตง
อำสาวแส
ไม่ ไปกินเหมือนหมูเลย
<laughs>
<laughs> เอาครับพี่น้องสาวเป็นมาขอบักแตง เดี๋ยวเขากล่องน้ำมาสั่น เอาคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ผมนำเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับ ตอนนี้ก็ ฮอดร้อยคนติดตามแล้วครับ แต่ว่าย่ามไหนว่าสิฮอด หนึ่งพัน คนติดตาม แต่ว่าก็ นี่ล่ะหวังพี่น้องเป็นกำลังใจให้นี่แหละครับเนาะ เดี๋ยวสิฉลองหนึ่งร้อย sub อยู่เนาะหนึ่งร้อยคนติดตามอยู่ครับเนาะบ่รู้ว่าสิได้หยังฉลองนะครับ เอาคลิปนี้ก็มากินกันเลยนะครับเนาะ
มาลูกกับหลานน้อง ว่าเออน้ำมันเด้น้ำมันมันก่อนเด้
อืม เมนูเอา เป็นลูกชิ้นหนึ่งฮอทดอกละบาท ท่านจิ้ม
ไปเลยนะไปเลยนะ ถ้าไปเมืองหลาน
อืม จับเจอพี่น้อง
ให้น้องเทนกินด้วยลูก ให้น้องเทนกินด้วยอ้าว
คลิปก่อนกินแบบทอดนะพี่น้อง เพื่อให้เบิ้ลในเบิ้งคลิปก่อนกับไปเบิ้งได้ด้วยครับ แบบทอดนั่นหนึ่งเอา ทาน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเยิ้มๆครับพี่น้อง
ไม่มาแล้ว
เฮ้ยเกะกินเบิดหลายครับ มีเงินสองบาทกินไก่แบบโดนครับ อาศัยกินผักเอาเนาะพี่น้อง อะไรเคยไปยืนกินลูกชิ้นไม่ละบาทครับ อาศัยกินผักเอาครับ ไม่หนึ่ง ไปยืนกินไม่หนึ่งแต่ไม่ได้กินนะครับ ไม่หนึ่งนี่ยืนดูดน้ำจิ้มอยู่หันนะครับดูดแล้วก็จุ่มไม่ดูดแล้วจุ่มไม่ยางเบิดครับ ผู้ใดเคยมีโมเมนต์แบบนี้ก็ เม่นไว้น้ำเด้อพี่น้อง ก็ติดตามนะครับ ก็อาจจะเป็นสมัยอยู่บ้านอยู่บนนะครับเป็นน้ำจิ้มแบบ โอ้สุดยอดเลยครับอันนี้ น้ำจิ้มไก่ อืม
ที่บอกแม่อยากรู้โอ้แม่เป็นห่วงมันทีเด้
จับเนาะ
แต่ที่มันมีพิรุธบักคักเลย องศาเห็นท่าทางมันสิจังซั่น
มากินอะไรขึ้นนอด
องศามันแน่นอนล่ะ แม่ก็ความหวังดีเด้
บรรยากาศเก่าๆครับ
ที่มันคิดมาก
ว่าความหลังไม่ได้เฒ่าแล้วเนาะพี่น้อง
ต้องเว้าเคลียร์ ก่อนที่องศาจะรู้ความจริงด้วยตัวเอง
หัวตอนนี้ไง
<laughs>
พอมันซอยดิ นี่ยังกินอยู่ มามาก็เบิก
แม่สายครับ มีฝากอะไรบอกครับ ดีลูก คุณพีทอ่ะพูดถึงหนูให้ยายฟัง ว่าหนูน่ะช่วยมาดูแลคุณท่านบ่อยๆ ขอบใจมากนะลูกนะ
ใหญ่
ใช่ค่ะคุณยายหนูเคยเจอคุณยายแล้วครั้งหนึ่งที่งานเข้าพอดีผีภาคคุณยายจำหนูได้ไหมคะ
จำได้สิลูก ยายน่ะจำแม่นไม่ลืมเลยนะ หนูเนี่ยจะมาช่วยยาย
อืม
มาดิ
เห็นคุณท่าน
ดิมานี่ดิ
คุณพีทน่ะมันดุใหญ่เลย
พวกพี่หลายคุณยายไม่ได้เรื่องเลยนะคะ ไม่สิคะ มีโวยวายแล้วไปเลยนะ
จ้าจ๋า
อยู่ๆก็ดุขึ้นมา
จ้า จ๋า
จ๋า เอาแตงเหรอครับ
แหม หนูหัวเราะมีความสุขกันจังเลยนะ
Baby.
ไม่หล่นนะ
เสียใจมาก
เอาแตงมา
ตอนนี้แม่สายเลี้ยงนะมานิสา
Okay.
ชอบอยู่แล้วนี่
จ้ะ
เลี้ยงคนบ้าคนแก่เนี่ย เอาละ เดี๋ยวให้
จ๋า จ๋า
จ๋า
จ๋า
จ้าก่อนนะจ้ากล้องก่อน ข้างนี้ให้มองไม่เห็น
อืม
<laughs>
ก็สามีแม่กับลูกแม่
พ่อจะมาจ่าหน้ากล่องบ่ขายเนาะตาย
แล้วโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ย มันมีพวกอีกาพวกอีแร้งจ้องจะจิกลูกชายแม่ แม่ก็ต้องระวังเป็นพิเศษ
ครับ เฮ้ยไม่ต้องให้เมื่อกี้เขาแรงไม่กินของเหลนแล้วกันครับ ของว่าง
คุณเดือนมาขอนแก่นทำไม
ฉันไม่ไว้ใจคุณเกษมสิน ฉันเล่าให้นายฟังหรือยัง ที่แม่สายใช้ปากกาเมจิกให้คุณเกษมเขียนหรือยัง
นี่คุณเดือนกำลังคิดว่าแม่สายซื้อเมจิกให้ท่านเขียนอย่างนั้น ผมว่าคุณเดือนคิดมากไปหรือเปล่า คือท่านขยับตัวเองไม่ได้นะ
ที่หนึ่งลูกชิ้นก็เอาฟักขึ้นฉ่ายครับ
ขยับตัวได้ไหม
โป๊กเครื่องครับสีหอม
บอกเรา จากการคุณเกษมไม่ดี ถ้าคุณเกษมสินบอกใครจะทะลุที่ท่าน มีพังแน่
ผมว่าก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ
นายจะบ้าแล้วเหรอนายมันจะดีขึ้นยังไง
เย็นเหลืออยู่บ่เอิญ เหลือ เอาคนใส่พอแล้วแล้ว
กินแล้ว ทำไมเป็นตัวอย่างเงี้ย
เหลือเต็มพอ อ่ะเอาแม่มาเอาแม่มาแล้ว
พ่อจะรู้แม่พ่อ
อุ้ยออกกินเบิร์ดเป็นสิบตอนเหรอ เฮ้ยพอมันมา
ถ้าวันหนึ่ง
เอาให้น้องหน่อยมา
พีรู้ความจริง พีจะไม่อายใคร เพราะพ่อคือพ่อของพี
โอ้ยโดนกัน
หนังเนาะ
โอ้เศร้าจริงเลยเว้ยหิวแล้ว ของมีเราเว้ย
ไม่ไม่เอาไม่เอาเอาไปเก็บ หนูก็จะกินเยอะ
โอ้ ตัดใจ โอ้ยยังเต็มหัวเลย
ขอโทษค่ะคุณยาย
ไม่เป็นไรลูกยายทานเองได้จ้ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณยายลูกสาวที่
ว่าไง
หนูเนี่ย น่ารักมีน้ำใจจังเลยพ่อแม่หนูเลี้ยงหนูมาดีนะลูกนะ
สาไม่มีพ่อแล้วค่ะคุณยาย
ไม่เรียกกระรีบไปนะ
สามีคุณแม่บัวลาที่เป็นแม่บุญธรรม
อืมโอเคครับมานั่งนี้ดีมาก็จะ มานะ
โอ้หนูก็ไม่ใช่คน
อืมมาจ้าก่อน
ลูก
จ้าเลย
ขนาดไม่มีพ่อ
จ้า
มีแม่สองคน
จ้า
เลี้ยงดูมาโตเป็นคนดี
ไปไปไปได้แล้ว
มีน้ำใจขนาดเนี้ย นี่นะ ยายเห็นหนูนะ ยายก็คิดถึงหลาน
เออน้อง
นะ
คุณยายหมายถึงโมวิชาที่คุณแม่บุญธรรมเหรอคะ
ใช่ โมวิชา หายไปมายี่สิบสองปี ถ้ายังอยู่ก็คงจะ ขึ้นมา
เอาไปยาว
แล้วนะ
ใช่ค่ะคุณยาย
นี่
อายุเท่ากันเพราะว่าคุณยายสาไม่ที่ดู
ก็ที่บ่เบื่อหรือพี่น้องซิม เหลือไว้เป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์หนังพี่น้อง
หาโมวิชาเจอ
ไปคิดเอาเองเลยครับ
อยากจะให้คุณเป็นเพื่อนกับหนูนะ
เหลือไว้เป็นสัญลักษณ์ครับ
ค่ะคุณยาย
ครับพี่น้อง
ฝากคุณยายให้คุณยายนะคะ
ก็อิ่มแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้
ขอให้โมวิชาหาคุณมาโมวิชาเจอคุณยายด้วย
ครับนี่ครับ คลิปหน้าพรไหมครับเด้อสวัสดีครับ